พิมพิกา
พ่อเลี้ยง
เป็นอะไร
เปล่า
หรือว่ายังไม่ได้ทานอาหารเช้า
กิน เอ่อ ข้าว
กินข้าว
กินข้าวโพด คือ
อ้าว ไหนบอกว่าไปตลาดมา แล้วข้าวของที่ซื้อมาอยู่ที่ไหน
ฉัน ฉันไม่มี
ฉันก็กำลังจะไปตลาด
แต่
มีปัญหาอะไร
ไม่มีค่ะ เพียงแต่ เพียงแต่ ฉันหมดแรง
เฮ้ย พิมพิกา งั้นฉันจะให้เธอไปรอในรถ ระหว่างที่ฉันไปจ่ายตลาดนะ
ว้าย สลับร่างสร้างกิ๊กนี่แบบเนี้ยพ่อเลี้ยงกิ๊กน้องสาวน้องสาวพ่อเลี้ยงกิ๊กพี่ชาย ตามไปดูดีกว่า วิ ดูทำได้ดูสิ ดูพ่อเลี้ยงนะทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเด็กนั่นดูสิ เหมือนดังแก้วบางเขาทุบทิ้งแตก อืมมีหน้าคุณอรพิมอ่ะถึงหาทางลงจากคานไม่ได้สักที มีได้แล้วล่ะระดาจะต้องเป่าประกาศ
นางนั่นมันมันยาสาไถ่ถึงขั้นให้สลันอุ้มใช่เหรอคะ โอ๊ยนี่จะบ้าตาย คุณระดาคุณต้องรีบตามไปดูนะคะว่าสลันเนี่ยพานางนั่นไปที่โรงแรมไหน แล้วก็รีบโทรบอกฉันด่วน แค่นี้แหละ
โอ๊ย คุณนอนค่ะหลังมึงหาค่ะ
ก็หลังแกละสิแล้วฉันก็จะขย่มขย่มขย่ม
โอ๊ยโอ๊ยคุณนอนค่ะ
นี่มันร้องนะ
โอ๊ย โอ๊ย
พี่วี พี่วีจะรู้ไหม ว่าพี่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกิน
พ่อเลี้ยงซื้อของยังไปเปิดร้านโชห่วยต้องซื้อให้นางเด็กพิมพิการแน่ๆเลย นางระดาเอ้ยทำไมเราถึงไม่เจอผู้ชายใจถึงพึ่งได้แบบนี้บ้างให้มันรู้ไปสิ
เอาละขอบใจมาก นายจุย พานายเหมไปรอฉันที่บ้านตะลุด อย่าให้คุณพิมพิกาเห็นล่ะ อืม
พ่อเลี้ยงคะ เงินค่าเครื่องบินที่ฉันบอกว่าจะคืนนั่นน่ะ ฉัน
อย่าพูดเรื่องนี้อีก ผมเป็นคนบังคับคุณไป ต่อให้หมดเป็นแสน ผมก็ไม่มีสิทธิ์ทวงคืน
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห ในที่สุดคุณอรพิมสุดสวย ก็ยอมตกลงปลงใจมาเป็นกิ๊กกับผมแล้วใช่ไหมครับ
อย่าพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หน่อยเลย ลืมที่บอกเรื่องเมื่อวานแล้วเหรอ เรื่องหลานสาวตรุษน่ะ
คนอย่างทีนามัยเนี่ย เรื่องสาวๆจำได้ทุกลมหายใจแหละครับ
แล้วจะรีรออยู่ทำไมล่ะ
อืม ผอมแห้งแรงน้อยไปนิดนะ
เขาเรียกว่าหุ่นนางแบบ
แต่สำหรับผมเนี่ย ผมนิยมหุ่นอึมแบบคุณอรพิมมากกว่านะ ขอบคุณนะครับที่บอก แต่ไม่ต้องห่วงหรอก มันก็แค่หมูในอวยนะ
อวยคนอื่นนะสิ นี่ ไม่รู้หรือไงฮะ ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีคนลากตัวนำพิมพิกาไปอยู่ในอวยเขาซะแล้ว
ใคร
ใครก็ช่าง ไร่ของเธอเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามไร่ของมัน แค่ข้ามถนนไปเท่านั้นเอง อยากจะรีรอให้โดนหักหน้าก็ตามใจนะ ฉันมาบอกให้ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน
ขอบคุณมากค่ะ
อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวจะตก
ขอบคุณค่ะ ฉันขอตัวขึ้นบ้านก่อนนะคะ
ขึ้นไปไหวไหม ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปส่ง
ต้องไหวค่ะ ขอตัวด้วยนะคะ ที่เสียมารยาทไม่ได้รอส่งแขก
เอาของเบาๆไป
พ่อเลี้ยงครับ ผมพาเพื่อนมากินข้าวด้วยครับ
ป๊าค่ะ
หยุดอยู่ตรงนั้นน่ะ วันนี้ฉันไม่ต้องการเพื่อน ไป
พี่วีไม่รักพิมพ์ ไม่ห่วงพิมพ์เลย พี่วีทำกับน้องขนาดนี้ได้ยังไง
รถไอ้สลัน ไอ้สลันนี่เอง ที่อรพิมบอกใบ้เรา
พ่อเลี้ยงสลัน จะกลับมาหาเรื่องอะไรกันอีก
ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อ